สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันนะกับช่องคุณเกมสมุนไพรไทยอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชมวันนี้เรามาเสนอต้น บัวบกโคกหรือบัวบกโขดอีกแล้วนะคุณผู้ชมนี่เลยเป็นสมุนไพรที่หายากพอสมควรนะฮะและเป็นที่ยอดนิยมกันในปัจจุบันนี้ฮะซึ่งเป็นไม้ประดับได้อีกด้วยนะฮะปลูกในห้องนะช่วยระบายอากาศได้เป็นอย่างดีเลยสรรพคุณทางสมุนไพรของเขาก็ดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมนี่ส่วนมากก็จะใช้ส่วนหัวของเขานะส่วนใบของเขาประโยชน์ก็คือนำมาคั้นนะฮะ นี่ตัวนี้จะเป็นใบอ่อนนะจะเป็นลักษณะสีเขียวแบบนี้เลย นี่ฮะแตกใบใหม่ฮะตัวนี้ นี่ครับ ส่วนใบแก่ก็จะออกสี ฟ้าฟ้าหน่อยนะคุณผู้ชม ฟ้าเขียวนะผสมกันนะ นี่ครับอันนี้ใบอ่อนนะคุณผู้ชมนี่ส่วนตัวนี้ครับใบแก่นะจะเป็นลักษณะอย่างนี้เลย ใบของเขาจะเป็นลักษณะที่กลมนะฮะมีลายอย่างนี้แล้วก็ ออกนุ่มๆนะใบของเขาไม่แข็งนะครับผม ใบออกนุ่มๆหน่อยโอเคเดี๋ยวเรามาดูสรรพคุณของเขากันเลยว่าจะมีอะไรบ้างนะฮะ สรรพคุณของบัวบกโคกนะครับใช้หัวของเขานะนำมาล้างน้ำให้สะอาดแล้วฝานบางๆตากแดดให้แห้งนะครับผมนำมาต้มน้ำดื่มมีสรรพคุณช่วยบำรุงกำลังแก้อาการอ่อนเพลียช่วยต้านเชื้อแบคทีเรียได้นะแก้ไข้ได้เป็นอย่างดีเลยนะท่านผู้ชมส่วนคนสมัยก่อนนะครับจะนิยม นำหัวของบัวบกโคกนะฮะนำมาตากแดดให้แห้งนะครับผมแล้วนำมาบดทำเป็นยาลูกกลอนนะท่านผู้ชมกินก่อนอาหารเช้าและเย็นนะครับผมครั้งละ สองถึงสาม เม็ดนะฮะจะช่วยบำรุงกำลังแก้อาการอ่อนเพลียแก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะฮะเป็นยาอายุวัฒนะได้อีกด้วยนะคุณผู้ชมส่วนประโยชน์ของเขาก็คือใช้ปลูกประดับนะในห้องนอนหรือห้องออฟฟิศนะท่านผู้ชมจะช่วยฟอกอากาศภายในห้องได้เป็นอย่างดีนะนี่ก็คือสรรพคุณของบัวบกโคกนะเป็นสรรพคุณ คร่าวๆนะครับคุณผู้ชมนี่เลยของดีอย่างนี้ไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะฮะนี่เลยควรหามาปลูกไว้คุณผู้ชมปัจจุบันนะบางพื้นที่ก็ไม่มีแล้วสูญพันธุ์ไปแล้วนะคุณผู้ชมบางพื้นที่ก็พอยังมีให้เห็นอยู่นะส่วนมากพบได้ตามป่าโคกทั่วไปนะหรือป่าภูเขานั่นเองนะคุณผู้ชม กับต้นบัวบกโคกนะฮะนี่เลยฝากไว้ด้วยนะครับไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะฮะ ลักษณะหัวจะเป็นอย่างนี้เป็นหัวอยู่ใต้ดินนะครับตัวนี้จะเป็นหัวใหญ่นะคุณผู้ชมนี่ เถาก็จะค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรนะฮะการปลูกของเขาก็คือชอบแดดล่ำไรนะฮะ รดน้ำนานๆทีรดก็คืออาทิตย์ละครั้งนะครับคุณผู้ชม นี่ ไม่ควรรดน้ำจนแฉะเกินไปนะอาจจะทำให้หัวของเขาตายได้นั่นเองนะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามนะครับจะไม่พลาด คลิปใหม่ๆสำหรับผมขอตัวลาไปก่อนกับสมุนไพรต้นบัวบกโคกหรือไม้โขดของเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ